สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวสสปปลาว ชาวส่องนะคะ และสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะ จะมาดูดวงให้กับชาววันพุธกลางคืนค่ะ ชาววันพุธกลางคืนก็คือคนที่เกิดตั้งแต่ช่วงเย็นของวันพุธนะคะ คือช่วงที่พระอาทิตย์เริ่มตกนะคะ ก็เป็นช่วงโพเพประมาณหกโมงเย็นนะคะ พระอาทิตย์เริ่มตกฟ้ามืดนะคะ ไปจนถึงประมาณตีห้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ของเช้าวันพฤหัสนะคะ ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า งานเงินความรักสุขภาพนะคะ หรือดวงเรื่องการเรียนในเช้าวันพุธกลางคืนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะเป็นสิบถ้วย เก้าไม้เท้าค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย สิบถ้วยและเก้าไม้เท้านะคะ มีเดวิลเข้ามานะคะ มีเดทเข้ามาพร้อมเดวิล อืม ยังไงเอ่ย มีเจ็ดดาบนะคะ เจ็ดเหรียญ แปดไม้เท้าค่ะ มีเดอะมูนนะคะ เออไม่ใช่มีแปดถ้วยนะคะ มี Wheel of Fortune แล้วก็มีเจ็ดดาบค่ะ ในเดือนนี้นะคะ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขออภัยอาจารย์ทำคลิปเดือนพฤศจิกายนให้ไม่ทันนะคะ ขอทำเป็นเดือนธันวาคมส่งท้ายปีเก่าให้เลยนะคะ ชาววันพุธกลางคืน อืม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ของครอบครัวเลยนะคะ เหมือนกับว่าคนที่เดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลนะคะ จะได้กลับมาแบบเยี่ยมบ้านเกิดนะคะ กลับมามีความรู้สึกอบอุ่นกับครอบครัวของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นไปได้ทั้งครอบครัวกำเนิด แล้วก็ครอบครัวใหม่พ่อแม่ลูกของคุณเลยนะคะ มีความอบอุ่น มีความ เอ่อ เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ กับครอบครัวของเราณจุดนี้นะคะ หรือว่าชาววันพุธกลางคืนเนี่ยได้ทำอะไรนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องงานนะคะ ในเรื่องการเรียน แล้วกลับไปเฉลิมฉลองไป ให้ครอบครัวเนี่ยได้ร่วมยินดีด้วยนะคะ ซึ่งกว่าที่คุณจะประสบความสำเร็จตรงนี้นะคะ คุณก็ต้องเหนื่อยหนักมากๆนะคะ นักเรียนนิสิตที่ต้องเรียนต้องทำโปรเจกต์โครงการวิจัยนะคะ ทำงานต่างๆส่งอาจารย์นะคะ เรียนในวิชาที่ยากๆนะคะ หรือคนทำงานที่ ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ แล้วก็พยายามมองนะคะ ว่าจะแก้ปัญหางานต่างๆ ตรงนี้ให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ยังไง เป็นช่วงเดือนธันวาที่ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จจะต้องทำงานหนัก ต้องลุยงานหนัก ต้องสู้งานแล้วก็เหนื่อยมากนะคะ มีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาให้แก้นะคะ เป็น The Devil นะ ระวังถูกหลอก ระวังถูกโกงนะ ระวังเรื่องเอกสารสัญญาอะไรต่างๆนะคะ ถ้าใครที่มีหุ้นส่วนนะคะ ต้องระวังเพราะว่ามันมีโอกาสที่การเป็นหุ้นส่วนตรงเนี้ยจะ ไม่เขาเรียกว่าไม่แฟร์ต่อกันน่ะนะคะ แล้วมันจะเป็นต้องแตกหัก มันจำเป็นต้องตกลงจบลงไปนะคะ หรือใครที่มันมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้อยู่นะคะ อาจจะเป็นการแบบจำเป็นต้องจบลงไปตรงนี้ก็ได้นะ อืม ระวังการแอบทำอะไรข้างหลังนะคะ ลับๆตรงนี้นะคะ ที่เราไม่รู้นะคะ หรือบางทีเป็นตัวเราเองก็ได้ที่อาจจะแอบทำอะไรลับๆข้างหลังนะคะ แต่ว่า อืม เหมือนกับว่าการทำตรงนี้นะคะ ในท้ายที่สุดอะ มันเหมือนจะถูกจับได้นะ มันมาพร้อมกับเดทนะ มันจะเป็นต้องจบปัญหาตรงนี้ไปนะคะ งานเงินที่คุณทำได้ในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่า ได้รับเข้ามานะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งนะคะ เป็นเจ็ดเหรียญนะ ก็ไม่ถือว่าน้อยเกินไปนะคะ ก็ถือว่าในช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจในขณะนี้นะคะ ก็ถือว่ายังดีกว่าของคนอื่นๆนะคะ ชาววันพุธกลางคืน การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานใหม่ๆ บางคนโยกย้ายไปแล้วนะคะ ก็จะเริ่มปรับตัวเริ่ม handle จัดการกับงานต่างๆ ให้มันลงตัวขึ้นได้นะคะ ความสำเร็จเป็นแปดไม้เท้านะ มันมีพลังงานแห่งการเดินแยกจากขึ้นมานะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันจะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยใครที่มีปัญหารักซ้อนอยู่นะ มีเดวิลขึ้นมาแล้วก็มี <coughs> เดท แล้วก็มีแปดถ้วย แล้วก็มี Wheel of Fortune นะคะ อืม เหมือนกับว่าความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องจบลง นะคะ หรือใครที่อาจจะแอบนอกใจคู่ของคุณอยู่นะ อาจจะถูกเขาจับได้แล้วมันจำเป็นที่จะถูกบอกเลิกนะคะ ถูกเลิกลาแล้วชีวิตของคุณเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณไปง้อเขาได้ไหมนะคะ เขาจะยังไม่สนใจในตอนนี้นะคะ ถ้าคุณทำผิดพลาดมาตรงนี้นะ อืม มันต้องใช้เวลานะคะ หรือว่ามันเป็นจุดที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรักเนี่ย มันจำเป็นต้องมีการลาออกโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือความรักจำเป็นต้องจบความสัมพันธ์ตรงนี้ไปนะคะ หรือนักเรียนนิสิตบางคนที่แบบรู้สึกว่าสาขาวิชาที่ตัวเองเลือกเป็นเอกหรืออะไรมาตรงนี้มันไม่ใช่นะคะ บางคนก็ เหมือนกับจะเหมือนละทิ้งอะนะคะ ไปเขาเรียกว่าไปอะไรอะ ไป admission ใหม่ไปอะไรใหม่อะนะคะ ไม่ ไม่เอากับทางเลือกเดิมๆอะนะคะ มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะ ในช่วงสิ้นปีของปี หกสาม นี้นะคะ สำหรับชาววันพุธกลางคืนนะคะ อืม เดี๋ยวอาจารย์ดูเรื่อง สุขภาพให้นิดนึงนะคะ สุขภาพเป็นเจ็ดดาบนะคะ เป็นห้าดาบนะ อืม อาจจะไม่ได้มีเรื่องปัญหาสุขภาพอะไรมากนะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของ การ ใช้ร่างกายต่างๆนะคะ การปวดเมื่อย เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหรืออะไรแบบนี้นะคะ อืม หรือตรวจสุขภาพบ้างก็ดีนะคะ อาจจะมีโรคอะไรที่มันแบบเหมือน เริ่มแบบ มีขึ้นมาในตัวเรานะคะ ไปตรวจเนี่ยอาจจะได้เจอกับตรงปัญหาตรงนี้ก็ได้นะคะ อืม เรื่องงานเรื่องเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ อาจารย์จะถามเรื่อง ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ก่อนดีกว่านะคะ มีคู่ขึ้นมาเนี่ยเป็นสิบถ้วยนะคะ อืม สิบถ้วยตรงนี้นะคะ ขอ clarify นะคะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ของคนมีคู่เนี่ยจะเป็นไปด้วยดีใช่ไหมคะ มีราชินีถ้วยนะคะ มีสี่ดาบแล้วก็มี The Sun อืม ความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกัน หรือว่าเคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนนะคะ มันจะเป็นช่วงที่ เหมือนพักรบกันอะ พักรบแล้วกลับมาเคลียร์ปัญหานะคะ แล้วกลับมามีความเข้าใจเป็น The Sun นะคะ The Sun ขึ้นมายืนยันสิบถ้วยนะ ปัญหาทุกอย่างที่มันเข้ามาในครอบครัวของเราเนี่ยนะคะ มันจะค่อยๆถูกแก้แล้วมีความเข้าใจนะคะ มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ กลับมารักกันยิ่งกว่าเดิมนะคะ อืม ดีใจด้วยสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจารย์ขอเปิดไพ่ให้นิดนึงนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับชาววันพุธกลางคืนนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรนะคะ อืม มีเก้า เก้าเหรียญนะคะ มี The Tower มีหกไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันจำเป็นต้องจบลงแล้วคุณจำเป็นที่จะ ต้อง move on ออกมานะคะ move on ออกมาเพื่อที่จะได้อยู่สวยๆหล่อๆคนเดียว แต่ว่ามีการโฟกัสในเรื่องเป้าหมายชีวิตของตนเองนะคะ แล้วก็ทำในเรื่องงานนะคะ ฐานะการงานการเงินของคุณให้ประสบความสำเร็จ อืม นะคะ ตรงนี้ มาดูคนโสดบ้างดีกว่านะคะ คนโสดมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามาบ้างนะคะ คนโสดจะเจอความรักไหมนะคะ สำหรับชาววันพุธกลางคืน สี่เหรียญ ห้าถ้วย ไพ่ The Empress นะคะ เหมือนยังมีพลังงานของคนเก่าอยู่หรือเปล่านะคะ คนที่โสดนะคะ เหมือนยังลืมคนเก่าไม่ได้เลยนะคะ เป็นสี่เหรียญกับเป็นห้าถ้วยนะ เหมือนยังอยากที่จะกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าอ่ะ ยังรอคอยคนรักเก่าอยู่นะคะ สำหรับคนโสดที่อาจจะอกหักมามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีบาดแผลในใจมานะคะ อืม มีโอกาสที่จะได้กลับไป รียูเนียนไหมนะคะ อ่ะ อาจารย์ถามต่อให้นะคะ คนโสดที่เพิ่งเลิกลากับแฟนมานะคะ จะมีโอกาสได้กลับไป มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ใหม่ไหม อืม หกถ้วยก็มานะคะ มีโอกาสได้กลับไป รียูเนียน นะคะ กลับไปในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย กลับไปอย่างเข้าใจกัน พูดคุยกันอย่างอ่อนโยนมากขึ้นนะคะ ไม่ ไม่แข็งข้อ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่แข็งกร้าวใส่กันน่ะนะคะ มีความอ่อนโยนต่อกัน มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น เอ่อ มีความรักที่หวานชื่นนะคะ ในการหวนคืนกลับไปครั้งนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นไปด้วยดี มีความมั่นคงในความสัมพันธ์มากขึ้น อืม นะคะ ใครที่กำลังคิดถึงคนรักเก่านะ ในตรงนี้ก็มีโอกาสนะคะ อาจารย์ขออนุญาตดูให้กับคนโสดที่แบบโสดจริงๆอะนะคะ โสดจริงๆไม่ได้คิดจะกลับไปคืนกับคนรักเก่าแล้วนะคะ จะมีโอกาสพบคนถูกใจ จะมีใครแบบชวนไปเคาน์ดาวน์ไหม เออ นะ ขอสามใบค่ะ อืม <laughs> มีโอกาสที่จะมีคนชวนคุณไปเคาน์ดาวน์นะคะ หรือว่าคุณได้เจอกับใครทางโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เป็นการแชทหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ มันก็ยังมี <laughs> พลังงานของคนรักเก่ากลับมาด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้มีคนรักเก่าโสดสนิทนะคะ น่าจะได้เจอกับชาวต่างชาตินะคะ ทางโลกออนไลน์นะคะ หรือเป็นชาวไทยด้วยกันก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะอยู่ห่างกันต่างถิ่นแดนไกลตรงนี้นะคะ อืม เขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเราที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่แอบชอบเรานานแล้วแต่ไม่ได้บอกเราก็ได้ ยังแบบแฝงตัวเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันน่ะนะคะ อืม แต่เหมือนกับว่าอาจจะมีโอกาสในเดือนธันวาคมนะ ที่ทำให้เขาได้เปิดเผยความสัมพันธ์ตรงนี้ขึ้นมานะคะ สำหรับชาวโสดนะ อืม อ่ะนะคะ อืม มีอะไรต้องถามต่อไหมคะ เรื่องการเรียนความรักการงานนะคะ พูดไปแล้วนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ แล้วในเดือนนะคะ ธันวาคมนี้นะคะ ไพ่ Oracle มีอะไรแนะนำนะคะ ให้กับชาววันพุธกลางคืนบ้าง อาจารย์ <laughs> ต้องเปิดสินะคะ Way of Faith นะคะ Energy of Love อืม Beyond the Ego เอ่อ อะไรที่คุณคิดว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ ให้เชื่อมั่น ให้ศรัทธานะคะ แล้วทำมันต่อไปนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในวิถีทางแห่งศรัทธาที่แรงกล้าของคุณเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะพบเจอกับอุปสรรคขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าคุณยังเชื่อมั่นว่าความสำเร็จจะต้องมาเป็นของคุณ คุณยังพยายามอดทนทำต่อไปนะคะ ความสำเร็จก็จะมาตามความเชื่อมั่นของคุณ ความศรัทธาของคุณนะ เหมือนกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ ความคิดบวกจะดึงดูดพลังบวกๆและความสำเร็จเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวพุธกลางคืน Beyond the Ego นะคะ ตรงนี้ต้อง ต้องแบบค่อนข้างใส่ใจกับมันนิดนึงนะคะ ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้ความหยิ่งทะนง ใช้อีโก้นะคะ ในตัวของเราเนี่ยค่อนข้างมากเกินไปนะคะ จนอาจทำให้ปัญหาบางอย่างเนี่ยเหมือนมันไม่ได้รับการแก้ไขอะนะคะ หรือเราไม่ยอมพูดคุยต่อหน้าต่อตาอะไรแบบนี้นะคะ ไม่พูดคุยต่อหน้ากันไปคุยลับหลังเนี่ยมันไม่ได้ทำให้การปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการแอบทำอะไรข้างหลังตรงนี้ขึ้นมานะคะ อาจารย์ก็เลยจำเป็นต้องทายเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยมักจะขึ้นมา confirm กันเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นลดอีโก้แล้วก็เปิดใจหันหน้าเข้าคุยกันนะคะ จะได้แก้ปัญหาต่างๆได้ ในเดือนธันวาคมนะคะ Energy of Love นะคะ มันมีพลังงานความรักขึ้นมานะคะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักก็ดีนะคะ คนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ถึงแม้จะจบไปนะคะ ก็แต่ก็อาจจะยังมีสามารถแบบเหมือนเจอความรักครั้งใหม่นะคะ หรือรักเก่าอาจจะหวนคืนก็ได้นะคะ สำหรับในคนโสดนะ หรือว่าคนโสดที่ยังไม่เคยมีแฟนนะ อาจจะได้เจอกับใครนะคะ เพราะว่ามีพลังงานของความรักขึ้นมาในเดือนธันวาคมนี้นะคะ สำหรับชาววันพุธกลางคืนนะ อืม กลิ่นไอความรักมาเลยนะคะ เอาน้องผีเสื้อบ้าง อ่า น้องผีเสื้ออยากบอกอะไรกับพี่ๆชาววันพุธคะ Memories นะคะ มันมีเรื่องราวอะไรดีๆให้จดจำใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเรื่องของที่คุณผ่านมานะ วิกฤตต่างๆในช่วงโควิด หรืออะไรที่แบบมีคนช่วยเหลือเรา เราได้ช่วยเหลือใครนะคะ อืม มีความรู้สึกอะไรที่เราเริ่มต้นแล้วมันพบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีนะคะ หรือว่ากับความรักกับใครบางคนที่บางทีอาจจะจำเป็นต้องจบไปเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นต้องจบความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันเนาะ เราก็ยังรู้สึกดีต่อกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะ Finance นะคะ อืม ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินหรือคิดจะกู้เงินหรือหาแหล่งเงินอะไรเพื่อไปทำธุรกิจลงทุนซื้อบ้านหรืออะไรตรงนี้นะคะ น่าจะได้รับข่าวดีนะ เป็น Finance ขึ้นมานะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ Leaving นะคะ อืม เหมือนอะไรนะคะที่มันไม่ดีอ่ะ มันจะเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะ นะคะ เหมือนแปดถ้วยตรงเนี้ย เราจำเป็นต้องเดินออกมานะคะ เพื่อชีวิตที่ดีกว่าของเรา เราจำเป็นต้อง move on ออกมาเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เพื่ออนาคตที่ดีกว่านะ เพราะนั้นจำเป็นต้องออกมานะคะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตา มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตที่จะทำให้ชีวิตของชาววันพุธกลางคืนเนี่ย ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนธันวาคม หรือในช่วงปลายปี หกสาม นี้นะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ย มันจะนำสิ่งที่ดีเนี่ยมาให้กับชาววันพุธกลางคืนนะคะ ขออีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดไหนดี เอาชุดนี้บ้างนะคะ แต่ว่าไพ่จะใหญ่นิดนึงนะคะ ค่อนข้างแบบ ใหญ่นะคะ สับลำบากนิดนึงนะคะ ต้องสับแบบแนวนี้นะคะ มาดู Simple Answer นะคะ อยากบอกอะไรให้กับชาววันพุธกลางคืนบ้างนะคะ ขอบคุณชาววันพุธกลางคืนที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเลยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ Look forward อืม ต้องมองไปข้างหน้านะคะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องไปเจอกับสถานการณ์ใหม่ๆ งานใหม่ๆ คนใหม่ๆ ความรักใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ต้องไม่ประมาทในการที่จะ เอ่อ ทำในสิ่งนั้น หรือว่าคบกับคนเหล่านั้นนะคะ เราเนี่ยควรจะเรียนรู้นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งใหม่นะคะ พยายามที่จะเข้าไปทำความรู้จักนะคะ แล้วก็มองดูดีๆนะคะ อะไรที่มันมีความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของธุรกิจ การลงทุน หรือว่าในรูปแบบของความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ ตรงนี้ต้องระวังไว้ให้ดี เพราะว่าชาววันพุธกลางคืนก็มีไพ่ของ Devil เนี่ยเข้ามาอยู่ในดวงชะตาในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะคะ It's not an emergency นะคะ อย่าซีเรียสกับอะไรเกินไปนะคะ ในบางเรื่องเนี่ยมันยังไม่ใช่เรื่องที่แบบจะต้องร้อนรนที่จะต้องทำณตอนนี้เวลานี้นะคะ บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่รอได้นะ นั้นตรงนี้เนี่ยใจเย็นๆลองนิดนึงนะคะ Thank God นะคะ ใครที่ไปบนอะไรไว้นะคะ อาจจะได้นะคะ แล้วก็ต้องมีการแบบเหมือนไปแก้บนนะคะ หรืออะไรที่คุณเคยอธิษฐานไว้ไม่ต้องบนก็ได้นะคะ อาจจะมีสิทธิ์ที่จะสมหวังแล้วก็เป็นจริงในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพราะนั้นคุณก็เลยต้องแบบว่าเหมือน <laughs> กราบนะคะ เหมือนขอบพระคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้ได้ไหว้ได้อธิษฐานขอพรมาตรงนี้นะคะ อื ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ อาจารย์ว่าชาววันพุธกลางคืนเนี่ยดวงก็ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ทำให้การเริ่มต้นใหม่นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมันเริ่มแบบดีขึ้นลงตัวมากขึ้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ก้าวผ่านกับอุปสรรคต่างๆไปให้ได้นะคะ อะไรที่ไพ่เตือนให้ต้องระวังนะ ตรงนี้ก็ลองเอาไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ในการที่จะใช้ชีวิตตรงนี้อย่างไม่ประมาทให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ